มารยาทต่อบิดามารดา บิดามารดาเป็นบุคคลสำคัญสำหรับผู้เป็นลูก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ศาสนากำหนดให้ลูกปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยดี 1. ให้สลามพ่อกับแม่ทุกครั้งก่อนออกและเข้าจากบ้าน 2. สร้างความสุขความดีใจให้พ่อกับแม่ด้วยการทำดี 3. ในขณะรับประทานอาหารต้องไม่เริ่มรับประทานอาหารก่อนพ่อกับแม่ 4. ต้องหมั่นขอพรต่ออัลลอฮ์ให้พ่อกับแม่ทุกครั้ง 5. ต้องพูดจาโดยสุภาพและไม่ขึ้นเสียงกับพ่อกับแม่ 6. ต้องตอบรับการเรียกหาของพ่อกับแม่โดยทันที 7. ต้องให้ความช่วยเหลือต่อพ่อกับแม่เมื่อท่านทั้งสองต้องการความช่วยเหลือ 8. ไม่แสดงความโกรธหรือเกรี้ยวกราดกับพ่อกับแม่ 9. ไม่ตะคอกหรือขึ้นเสียงต่อพ่อกับแม่ 10. ไม่โต้เถียงต่อพ่อกับแม่ เพียงเท่านี้เด็กๆก็สามารถเป็นเด็กดีและเป็นที่รักของพ่อกับแม่ได้แล้วล่ะค่ะ อย่าลืมปฏิบัติกันด้วยนะคะ และอย่าลืมดูอาให้ท่านทั้งสองด้วยนะคะ